เข้าสู่งานล้านวงโคจร ExclusiveScreening Step into the Reverse of Time นะครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมพิเศษจาก ซี เอ็ม ซี Studio นะครับ ที่จะพาทุกคนย้อนเวลาครับ กลับมาจากพรุ่งนี้เพื่อมาดูล้านวงโคจร The Series ก่อนใครเลย เป็นฝ่ายยาเต็มตัว
ไม่ใช่นัทนะคะรับบทคุณหมอการันค่ะ
ถูกต้อง อืม
เสียงหวานๆก่อน
เออ เสียงสองไปก่อนมาทำงานแถลงของแถลงข่าว
ใช่ค่ะ พิชชานะคะรับบทเกลียวคลื่นค่ะ
อะไรนะฮะ อ่า
มีใครเป็นหมอสันบ้างคะแถวนี้ มีคนอยากเป็นแฟนหมอสัน
เดี๋ยวต้องไปเรียนไปเรียนแล้ววันนี้ก็เป็นความฝันของพี่แชมป์แล้วก็พี่มิกที่เป็นความจริง วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มากับ ซี เอ็ม ซี Studio พูดถึงชื่อของ ซี เอ็ม ซี ก่อนเลย
แบรนด์ที่แตกออกมาจากบริษัทวันนี้วันดีครับที่เราผลิตรายการแล้วก็ซีรีส์ต่างๆให้ทุกคนได้ดูครับก็จะแตกแบรนด์ออกมาเป็นแบรนด์ใหม่ครับที่เป็น
ครับ
ซี เอ็ม ซี เพื่อจะเสิร์ฟงานที่เติมเต็มทุกอารมณ์ของผู้ชมของเราวันหนึ่งก็ได้ไปเดินร้านหนังสือนี่แหละก็เลยหาหยิบหยิบอะไรมาอ่านเนี่ยก็เลยหยิบเล่มนี้มาโดนใจเพราะว่าเอ๊ะปกมันเหลืองๆมีความแฟนตาซีอ่านปกหลังมันมีประโยคนึงที่แบบว่าฮุกเราเข้าไปก็คำว่าเออฉันย้อนเวลากลับมาประโยคนี้มันฮุกเรามากเพราะว่าเราสงสัยว่าเอ้าจะย้อนเวลามาแค่เดินพากันข้ามถนนทำไมนะอย่างเงี้ย
ครับ เออ
เออมันก็เลยว่าทำให้เราได้ไปดูต่อมันเลยทำให้เราเห็นอีกหลายปมหลายเรื่องของเรื่องนี้
จริงๆต้องบอกว่า นี่แหละคือโจทย์ที่ที่โจทย์แรกเลยที่มันยากที่สุด แล้วก็เอ่อมันก็นำไปสู่การที่เราหานักแสดงหรือว่าเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของการหานักแสดง
อืม
ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งแน่นอนว่าในนี้ก็คงมีแฟนคลับพี่กลันเกลียวคลื่นอะไรเงี้ยเยอะมากๆ
คำถามสำหรับสองคนนี้สำหรับฝั่งนักแสดงเอางี้ดีกว่าเอ่อในมุมของนักแสดงทั้งสองคนเนี่ยทำไมอ่ะทำไมเราต้องให้พิชาตอบก่อน
นั่นน่ะสิเมื่อกี้รอบรอบที่แถลงข่าวเขาบอกว่าหนูพูดดีแล้วแต่พูดเยอะเกิน
อ๋อ ตื่นเต้นพูดเยอะเกินไป
ไม่เขาบอกให้พิชาพูดให้พิชาพูดบ้างให้เขาบอกว่าอยากให้เธอพูดบ้าง
อะไรนะครับ อ่าอ่ะพิชา
Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อี พี แรกจะ on พรุ่งนี้แล้วเป็นไงบ้างลูกทั้งคู่
คือตื่นเต้นค่ะเพราะใช่เพราะว่าตั้งแต่ถ่ายจบไปก็คือยังไม่ได้ดูหน้าตัวเองหมายถึงว่าเห็นแค่ในแค่ใน
ตื่นเต้นค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่ม
teaser เห็นใน trailer พร้อมกับทุกคนตอนนี้คืออยากดูมากเพราะว่าหลังจากนี้หลังจากที่หน้าที่ของนักแสดงของเราจบไปค่ะ
ใช่
มันก็จะเป็นหน้าที่ของทีมงานตัดต่อที่เขาแบบ เป็นหาทีมงานที่ดีที่สุดมา เพื่อแบบทำเพลงประกอบ แล้วก็มีการร้อยเรียงตัดต่อ แล้วก็มีการใส่ ซี จี เข้ามา เพราะว่าในเรื่องของเราเป็นเรื่องแฟนตาซีเนาะ ดังนั้นทุกอย่างมันจะประกอบกันเข้ามากลายเป็นแบบเรื่องที่เราจะเห็นบนหน้าจออะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่า ตื่นเต้นจริงๆ เพราะนี่คือเป็นงานเป็นงานที่แบบเป็นงานกลุ่ม
คือแบบ ใช่เหมือนในระหว่างทางใช่ไหมคะ ก่อนที่ซีรีส์จะ on พี่ๆ ซี เอ็ม ซี Studio เขาก็จะแบบว่าค่อยๆ นี่อันนี้เสร็จแล้วนะ อันนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
อืม แอบเอามาให้ดูเป็นแบบสามวิห้าวิเอ๊ะ
ใช่แล้วเราก็อยากเห็นเต็มๆอุ๊ยเล็บหนูหลุดอีกแล้วนะคะทุกคน
ใช่ ค่ะ คือเขาจะ
ขอโทษด้วย
พี่ ซี เอ็ม ซี คือจะเก็บความตื่นเต้นไม่อยู่ทำฉากนี้เสร็จแล้วแล้วก็กางคอมขึ้นมาแล้วก็เปิดให้ดูแค่นี้แล้วก็ปิดเลย
ใช่ค่ะ แค่นี้ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเห็นได้แค่นั้น
ก็เลยอยากเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ให้ spoil ว่าเท่าที่เห็นมามันจะฟินขนาดไหนมันแบบ
เออ
คือเท่าที่เห็นมาคือ
อ๋อจริงๆไม่ได้เห็นซีนแบบหวานๆเนอะที่แบบพี่เขาจะมาหมายถึงว่าปกติพี่เจมจีจะเอามาให้ดูแบบว่า ซี จี ทำเสร็จแล้วนะแล้วแต่ละซีนก็จะแบบว่าเป็นซีนแบบ
อ่าเป็นซีจี พลังลึกลับเหนือธรรมชาติต่างๆการตกตึกอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็คือมีความแบบอุ๊ยเห็นความทุ่มเทของทุกฝ่ายอะไรเงี้ยคือตื่นเต้นที่จะแบบมีคนชอบทำงานมากขนาดนี้ทุกคนชอบทำงานมาก
ใช่อะไรแบบนั้น ใช่ค่ะ
เป็นดราเป็นดราม่าไหมคะเรื่องนี้
อ่ะเรื่องนี้จริงๆเป็นเป็นช่องที่แบบรวมกันเป็นการร้อยเรียงกันของทั้งแฟนตาซีดราม่า
ดราม่า
thriller นะคะแล้วก็โรแมนติกด้วยใช่
โรแมนติกค่ะ ใช่
ร้องไห้เยอะไหม
นี่คนนี้ร้องไห้เยอะมาก
โหจริงๆเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวอ่ะหนูว่าหนูร้องไห้เยอะกว่าทั้งชีวิตยี่สิบกว่าปีที่เติบโตมาเลยค่ะ
นี่ก็คือ
แบบจริงๆเพราะว่ามันแบบมันด้วยหลายๆ take ด้วยหลายๆ location ด้วยแล้วแบบเหมือนเราสมมติว่าในจริงๆแล้วในทุกคนเห็นอาจจะได้ร้องหนึ่งแต่ว่าตอนถ่ายคืออาจจะแบบห้าคูณห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่าเราเสียน้ำตากับเรื่องนี้เยอะมากค่ะ
อืม ก็คือต้องกินน้ำตลอดเวลาเพราะว่าต้องเติมน้ำเข้าไปใหม่อันนี้จริงๆค่ะคือเบรกปุ๊บ
ขาดนะ
cut ปุ๊บกินน้ำกินน้ำไม่งั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าต้องร้องแล้วมันน้ำน้ำตาเราผลิตไม่ได้ไม่ได้เยอะไง
<laughs> ไม่เพราะว่า ใช่ร่างกายมัน drain นะคะแบบว่าพอเราแบบร้องเยอะแล้วมันเหมือนจะปวดหัวนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็อยากจะ
เออ
refresh ร่างกายตลอดเวลาน้ำลงไปมันจะเย็นๆอะไรเงี้ย
ก็คือน้ำตาจริง ไม่มีน้ำตาเทียมนะคะเรื่องนี้มีเปล่าวะ
ไม่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีการแบบหยอดปึ๊บปึ๊บแล้ว
ไม่มีเป็นน้ำตาจ่ริงของน้องพิชา
ใช
เราเค้นมาจากข้างในเลย
ทั้งหมด ใช่ค่ะจริงๆแล้วแอบแบบอย่างงี้ไปโอ้ยโทษค่ะเป็นดาราโทษค่ะ
ฝากรอดูด้วยนะคะ
ด้วยความที่
เป็นดาราเป็นดารา
ด้วยความที่มันเป็น ซี จี เป็นแบบแฟนตาซีมากเลยแล้วแบบเราโดน spoil จากฝ่าย ซี จี หลายๆอย่างเราตั้งความคาดหวังไว้สูงไหมลูก
อืมจริงๆจริงๆแล้วคืออยากเห็นจริงๆไม่ได้ตั้งความคาดหวังแต่คือแบบ
ใช่
feel แบบว่าเพราะว่าที่เขาการที่ทีมงานของเราเลือกเลือกเรื่องนี้มามันเป็นอะไรที่เป็น bold decision นะเพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละซีนเป็นทั้งฉากรถชนเอยตกตึกเอยการย้อนเวลาเอยคือทุกอย่างมันมันจะถูก present แบบธรรมดาไม่ได้มันจะต้องเป็น
หนูเชื่อว่าที่เขาเลือกเรื่องเนี้ยมาเพราะเขาอยากทำค่ะ
เอออยากโชว์ของอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเป็นทีมงานที่แบบถนัดในเออในการในการเล่าเรื่องแบบที่ปกติเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เล่าเรื่องไปเรื่อยๆเฉยๆอะไรกันไม่ใช่เรื่องแบบความรักที่แบบเรียบๆง่ายๆแต่จะมีความแบบว่าความตื่นเต้นทางภาพมาโดยตลอดอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นมันก็เลยจะแบบจะจะน่าตื่นเต้นมากที่จะได้รู้ใช่
ใช่แบบอยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย มีคุณภาพ
แสดงว่าหนูบอกว่า ซี จี มันปังมันเลิศเลย
ปังกว่าหนูทำเองแน่นอนคือหนูรู้สึกว่าแบบ
อ่า
ใช่
ใช่ไหมแสดงว่าแอบเห็นมาแล้วมันมันคือเทพสุดๆเลยสำหรับเรื่องนี้
จริงๆพวกเราก็เห็นพอๆกับทุกคนเลยเนอะแต่ว่าแค่เราเห็นตอนกระบวนการเฉยๆค่ะ
คือคือ ใช่เรายังไม่เห็น final แต่แต่ว่าการที่เรานับถือทีมงานเพราะว่ามัน
ใช่
ใช่เพราะว่าแต่ละซีนที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ถ่ายง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะแบบซีนนึงอาจจะเกิดจากการที่เรา
ใช่ใช่ ถ่ายหลาย location มาก
ใช่ถ่ายที่หนึ่งแล้วก็ไปถ่ายที่นี่แล้วไปถ่ายที่สตูอีกแล้วเอามา combine กันแล้วก็มีการร่วมงาน
ๆเหมือนกับที่โปสเตอร์เรามีรูปประกอบกันหกรูป
เออ สมมติโปสเตอร์ของเรารูปนี้นะคะทุกคนมันเกิดจากการเอารูปเราหกหกรูปมาประกอบรวมกันเอาผมนี้มาเอาคอนี้มาเอาชุดนี้มาเอามือนี้มาแล้วมาแปะรวมกัน collage กันเป็นรูปนี้อะไรเงี้ยเพื่อให้มันเคารพต้นฉบับเพื่อให้มันเหมือนภาพหน้าปกที่เป็นนิยายเขาที่สุดอะไรเงี้ยก็คือพี่พี่เซมซีไม่ทำอะไรง่ายๆเลย <laughs> เพราะว่าเราถ่ายจนหลังเดาะไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆเพราะว่าในในในหน้าปกเขาแบบเนี่ยน้องเกียวขึ้นต้องก้นกระเด้งไงคะแล้วเขาก็คือต้องถ่ายกันอย่างเงี้ย
<laughs> มันจะ ใช่ปลายผมพี่กาลันต้องแบบสวยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมหนูก็ไม่ได้สวยไงตอนนั้นนะก็คือแบบ <laughs> ถ่ายกันใช้ใช้ไม้บรรทัดอะไรเงี้ยช่วยหมดเลยค่ะช่วยทุกวิถีทาง
ใช่ค่ะ
คำถามคืออะไรนะ
เออนั่นน่ะสิค่ะคำถามคืออะไรนะ
ไม่แล้วด้วยความที่มันเหมือนขนาดเนี้ย
อ๋อซีจี
อืมอืม
อ่าค่ะ
เนื้อหาหรืออะไรต่างๆมันเหมือนที่เขามีมาไหม
นิยายเหรอคะ
อ๋อ
ใช่
จริงๆถ้าจากที่หนูอ่านมาหนูรู้สึกว่ามันคงความแบบหมายถึงว่ามีคอของนิยายแบบประมาณ
message
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะแต่ว่าที่มันอาจจะมีปรับเล็กน้อยเพราะว่าเหมือนด้วยเราต้องก็เล่าเรื่องให้มันกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาแต่แบบว่าที่แบบเหมือนเขาอยากให้มัน intense มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบดูแล้วแบบไม่เบื่อเลยแปดตอนอะไรอย่างเงี้ย
อืมด้วยความที่เรามีแค่แปดตอนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นมันจะไม่ได้ยืดเยื้อแล้วก็เราจะมีการปรับการเล่าว้ายปรับการเล่าเรื่องให้ให้เข้ากับความเป็นซีรีส์มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อย่างด้วยความที่มันแบบแน่นอนแหละมันมีแฟนนิยายอยู่แล้ว
อืม
ถ้าทำดีคนก็จะชื่นชมเราอะกดดันไหมคะในการที่แบบมารับบทต่าง
อืม
อืมจริงๆถ้าหน้าที่ production ก็ต้องฝากทางพี่ ซี เอ็ม ซี ด้วย <laughs> แต่ว่าเหมือนอะถ้าเป็นเรื่องของการแสดงของพวกเราจริงๆเราก็พยายามตั้งใจแบบที่สุดทุ่มเทที่สุดแบบมีไปเวิร์กช็อปไปแบบเรียน acting ไปแบบอย่างหนูเองก็ต้องมีเรียนร้องเพลงมีเรียนเต้นอะไรเงี้ยเหมือนเราก็อยากทำให้ตัวละครมันสมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็พยายามพัฒนาในทุกๆด้านและทำออกมาให้ดีที่สุดก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
ใช่ จริง คือคือไม่แน่ไม่คือเราไม่รู้หรอกว่าแบบตอนที่เราเล่นอะคือเราเรารู้สึกจริงๆนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าตอนภาพเราที่ออกมาในมอนิเตอร์มันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนก็หวังว่าทุกคนจะให้ความเอ็นดูนะคะ
อืม <laughs>
ว่าคือไม่รู้ว่าออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าเต็มที่มากๆเต็มที่มากจริงๆเพราะว่ามีการทำงานหมายถึงว่ากว่าที่มันจะออกมาเป็นแบบนี้เรามีการทำการบ้านเบื้องหลังมาแบบค่อนข้างมากพอดูอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนสายงานอะไรอย่างนี้ของของหนูด้วย
ใช่ค่ะ อืม
ๆแล้วยังเคมีล่ะคะเคมีหนูเป็นเคมีแบบไหนดีหลายๆ
เขา
ทุกคนคิดว่าเป็นแบบ
คู่ก็
ทุกคนคิดว่าเป็นแบบไหนคะ
ไหนคะ
เคมีดี
ดูเป็นยังไงคะ
ไม่มีใครตอบเลยค่ะ
อืมอืม
อธิบายไม่ถูกเลย
หวานซ่อนเปรี้ยว
หวานซ่อนเปรี้ยวเหรอ
คือมันมีความแบบขมๆนิดนึงน่าจะแบบศาสตร์ดราม่ากันนะ
ขมขมนิดนึง
ถ้าในถ้าในซีรีส์
หมาย อ่าในซีรีส์เหรอคะ
ถ้าในซีรีส์จะจะขมขมนิดนึงแต่ว่าจะมีหวานมาเป็นช่วงๆค่ะ
อ่า อืม
ใช่เป็นช่วงๆเพราะว่าจริงๆคือตัวละครหนูอะวิ่งวิ่งตามหาเขาแต่ตัวละครเขาก็วิ่งหนีหนูแต่ทางกลับกันเขาก็
ใช่
protect หนูอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นความจำเป็นมันเป็นความจำเป็นที่จะใช่
ใช่มันคือแบบทำให้เราสับสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าความสับสนนั้นก็ทำให้เกิดเป็นความรักมันก็เลยมีความขมก่อนแล้วก็ค่อยๆหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วรีคิด
ใช่
หวานประมาณไหน
หวานศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยค่ะล้อเล่น
จะหวานเวลาที่ไม่มีคนอยู่ค่ะ
อ๋อ
จะหวานเวลาที่เราอยู่กันสองคน
อ่าใช่เพราะว่า
ใช่
character ในเรื่องของพี่การันมันเป็นตัวละครที่ทุกคนจะกลัวเพราะตัวละครในเรื่องคือเขาต้องดุเขาต้องเป็นคนที่แช่แข็ง่
ใช
เอ่อช่องผ่าตัดห้องอะไรนะ
<laughs>
ช่อง ช่องห้องผ่าตัด
แบบ เย็นชาเหมือนแช่แข็งห้องผ่าตัด
ค่ะ เย็นชาดังนั้นจะให้เขามาสวีทหวานกลางโรงพยาบาลมันมันเสียลุคมัน่เสียลุคมันไม่ได้มันต้องไปแอบสวีทกันตรงแบบบันไดหนีไฟอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช ใช่ เรามีด้วยเหรอคะ
ไม่รู้ค่ะ
ฉากหวานเขินไหมอ่ะ
เขินไหม
คือมันมันเขินตามตัวละครละค่ะแต่ว่าแบบอาจจะด้วยแบบเราสนิทกันมากมันเลยเหมือนแบบว่าไม่ได้ไม่ได้มันรู้สึก comfort มากๆตอนที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกสบายใจอะไรเงี้ยตอนเล่น
อืม
หนูกำลังจะบอกว่าสสนิทกันในชีวิตจริงใช่ไหม
สนิทมากสามารถ
มากเลยใช่ไหม
ทำทำไมแล้วทำไมยิ้มอย่างเดียว
อันนี้ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าแบบเอ๊ะคือการโยงอะไรนะแบบใช่ใช่ก็เลย
อ๋อ ก็สนิทแบบ
ค่ะสนิทค่ะ
อืม
อืม
อ่า
อะไร
<laughs> ไม่รู้ค่ะ สนิทเฉย
pilot ที่ออกมาค่ะ มันจะมีซีนหนึ่งที่คุณหมอกำลังกลับบ้าน แล้วพอเจอน้องเกียวตื้นปุ๊บทำไมหมอรีบมีตรวจอะคะ
ๆอ๋อหมอมีเคส
พี่คนนี้ละเอียดมากเลยนะคะ
ใช่คือจริงๆแล้ว
มีแฟนคลับพูดถึงเหมือนกัน
เอ่อ ว่า
ว่าแล้วพี่กำลังจะเดินมาทำไมคะ
ไอ้เรื่องนี้ต้องไปหาคำตอบกันในซีรีส์มันมีแน่นอนค่ะว่าเหตุผลคืออะไร
ใช่
เหตุผลคืออะไรนะ
ฝากฝากนิดนึงค่ะ
<laughs> อืม
โอเคค่ะก็ อะไรนะคะ
ฝากฝากก่อน
โอเคค่ะ
ฝากซีรีส์ยังไม่จบเหรอคะ
ใช่ยังไม่จบไม่ให้จบ
อ๋อยังไม่จบอ๋อพี่ไม่ให้จบโอเค
ฝากก่อนฝากก่อน
เอาให้ฟังก่อน
ฝากซีรีส์ด้วยนะคะ ซีรีส์ล้านวงโคจรหรือว่า Reverse Me นะคะ ขอเล่าสั้นๆ ถ้าทุกคนยังไม่เคยดู trailer นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศัลยแพทย์นะคะ เฉพาะทางทรวงอก หลอดเลือดแล้วก็หัวใจนะคะ ที่มีพลังพิเศษในการย้อนเวลาได้นะคะ ซึ่งเขาได้ใช้พลังนี้เพื่อไปช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเห็นในความฝันมาตลอดชีวิตว่าจะมาเป็นเจ้าสาวในอนาคตของเขา
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้จักว่าคือใครนะคะ แล้วก็หลังจากเกิดเหตุการณ์ย้อนเวลาเพื่อช่วยชีวิตเนี่ย หลังจากนั้นก็คือมีการที่ไม่ได้ติดต่อกัน แต่ว่าพอกลับมาเจอกันอีก reunite ปุ๊บก็คือมีอุปสรรคมากมายที่ต้องตามแก้ มีแบบนิมิตปริศนาว่าเราจะเขาจะถูกยิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในงานแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็น
อันนี้เริ่ม spoil แล้วนะคะ
ไม่ค่ะ อันนี้เป็น trailer เต็มไปหมดเลย
ใน trailer มีถูกยิงด้วยเหรอคะ
มีค่ะ มีปืนดังปั้งอะไรอย่างงี้
No แต่อันนั้นมันบน เดี๋ยวหนูนั่นแหละจะ spoil โอเค
ใช่ค่ะ พี่พูดเรื่องนี้มาหลายรอบมากแล้ว ดังนั้น
โอเคค่ะ
เอ่อ ไม่มีไฟแดง ดังนั้นแปลว่าพูดได้ค่ะ ก็ใช่
<laughs>
คือเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเพราะความรักนะคะ แล้วก็จะเป็นช่องที่แบบ เอ่อ น่าจะสนุกตื่นเต้นอย่างแน่นอน เพราะว่าผู้กำกับของเราถนัดในการเล่าเรื่องแบบว่าดุเด็ดเผ็ดมันนะคะ เคยทำสารคดีมวยมาก่อน ดังนั้นเรื่องนี้ดุดันไม่แพ้สารคดีมวยแน่นอน หนูพูดอย่างนี้ <laughs> โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะลูก
ประมาณนี้ค่ะ
ดูได้ที่ไหน
อ๋อ ดูได้ที่ไหนคะ ฝากเลย
ค่ะก็สามารถดูได้วันพรุ่งนี้ อันนี้จะ on เลยใช่ไหมคะ
วันที่แล้วกันค่ะ วันที่
โอเคค่ะก็สามารถดูได้วันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้นะคะทางช่องสามตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะทุกวันพุธนะคะหรือว่าถ้าใครไม่ทันตอนสี่ทุ่มครึ่งนะคะก็สามารถดูทางดู rerun ได้แบบ uncut version เลยค่ะทาง iQIYI นะคะตอนห้าทุ่มค่ะ
เวลาห้าทุ่มค่ะ